เดี๋ยววันนี้มาซ่อมนะครับ แกะกล่องซ่อมงานนะครับเพื่อนครับ นะครับ เป็นอะแดปเตอร์นะครับเพื่อนครับ ตัวนี้นะครับสเปค มองเห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ชัดเจนเนาะ15 โวลต์ 4 แอมป์นะครับนี่ครับ ใช้ไฟเยอะพอสมควรนะ เอามาดูกันครับเพื่อนครับ อันนี้คือ ลูกค้าเขาแกะหรือซ่อมเป็น บางส่วนแล้วนะครับ ก็ซ่อมไม่ผ่านนะครับ ก็ส่งมานะครับ เพื่อนๆที่จะส่งซ่อมผมก็จะทิ้งไลน์ไว้ให้ที่คอมเมนต์นะครับ หรือว่าเข้าไปที่ รูปโปรไฟล์นะครับมีช่องทางการติดต่ออยู่นะครับ ก็เข้าไปดูได้นะครับนี่ครับ ก็รายละเอียดแจ้งมานะครับ C ชนิด SMD เสียนะครับเพื่อนครับ นะครับ4ตัวครับเรียงกันไหมเลยนะครับ นะครับ อันนี้คือเบื้องต้นนะที่ผมยังไม่ได้ตรวจเช็คนะครับ แต่ว่าคือ ลูกค้าบอกนะครับว่าเป็นลักษณะเท่าที่ผมมองดูนะครับ ตัวนี้ ค่า C ตัวนี้ก็รู้สึกตะกั่วถอนนะครับ น่าจะ แรงพอสมควรนะ มาถึงในส่วนของ output เลยนะครับนะครับ ฝั่งนี้เป็น supply นะครับ ตั้งแต่ ตัว sink นี่ขึ้นมานะครับ ตัวอลูมิเนียมระบายความร้อนนะครับ ฝั่งนี้นะครับ เนี่ยก็เป็นลักษณะนี้นะเพื่อนครับ อ่ะ อันนี้จะเสียบไฟไม่ได้ครับ เกิดการช็อตแล้วก็มาวัดกันครับว่าอะไรเป็นอะไรนะ เดี๋ยวผมจับด้วยก่อนครับเกิดการช็อตได้ไง หัวก็แน่นอยู่นะครับ นี่นะครับเพื่อนครับ ใครที่มีอะแดปเตอร์ลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือที่ดูนี่คือดูลายวงจรครับว่าอะไรเป็นอะไรก่อนนะครับ ก่อนที่จะพาเพื่อนๆทำนะครับ ซูมให้ดูอีกอย่างหนึ่งนะครับ ช่วงจุดนี้นะครับ เห็นไหมครับ นะครับ ไหม้เลยนะครับช็อตนะครับ ตัวนี้ก็ต้านแรง ช็อตเยอะพอสมควรนะครับ เลยเกิดการไหม้ลงที่บอร์ดนะครับ ก็เป็นรัศมีกว้างเหมือนกันนะทางจุดนี้ทางจุดนี้นะครับ น่าจะขาดนะครับตัวนี้นะครับ ทีนี้ก็ มาไล่วงจรกันนะครับ <coughs> อะแดปเตอร์ครับ คล้ายๆกันหมดนะครับ ก็ในส่วนของภาคจ่ายไฟส่วนมากก็จะเสียก่อนใครนะครับ มาดูนะ เรามาไล่แรงดันไฟก่อนครับ สองขั้วนี้คือเป็นขั้วไฟตรงจุดนี้นะครับเพื่อนครับ ตรงจุดนี้นะเราจะไล่ตรง ขั้วไฟที่มัน มาทางนี้ก่อนนะครับเพื่อนครับนี่ครับ เจ้าตัวนี้มันย้อนนะฮะไล่เจ้าตัวที่มันมาหาฟิวก่อนก็ได้ครับ เพราะว่าขั้วหนึ่งมันอยู่ตรงจุดนี้ก็เห็นไหมครับ ขั้วหนึ่งตรงจุดนี้เนี่ยแทนที่จะมาทางนี้นะเขากลับออกแบบเอาขานี้ย้อนกลับมาทางนี้นะครับเห็นไหมครับ ทำแปลกดีนะครับ ย้อนกลับมาขานี้แล้วตรงช่วงนี้อะไรหายไปหรือว่าเขา เชื่อมอะไรหายไปหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะอันนี้ถูกแกะ นี่ครับช่วงนี้แกะถูกแกะไปนะครับแต่ว่ายังมีเหมือนมีรอยคราบตะกั่วมาอยู่ตรงจุดนี้นะครับเห็นไหมครับ มันก็จะข้ามมาเป็นสะพานไฟมาตรงนี้แหละครับเพื่อนครับกรณีที่เกิดไฟมันปกติมันก็ถึงจะวิ่งมานะครับ วิ่งมาไหนนะมาวิ่งมาตรงขด ลวดตรงนี้นะครับเพื่อนครับนี่ครับ เห็นไหม นี่ครับ ก็ลองวัดดูครับ ตัวกล่องฟิวส์ตัวนี้นะครับ เนี่ยกล่องฟิวส์ตัวนี้ก็ดีนะครับเวลาช็อตอะไรก็จะไม่ระเบิดนะเหมือนไม่เหมือนฟิวส์พวกฟิวส์แก้วฟิวส์อะไรนะครับ ได้ยินเสียงนะครับ แต่วัดที่ตัวฟิวส์แล้ว เนี่ยครับขาดนะครับ กรณีที่มันขาดก็แสดงว่าด้านนี้มันต้องมีอะไรช็อตเสียหายนะเพื่อนไม่ใช่ไปต่อฟิวส์แล้วเสียบปลั๊กเลยนะครับ ทีนี้จะไปกันใหญ่เลยนะครับเพื่อนครับ มาไล่ขานี้ผมจะไล่ขา มาไล่ขาตรงไฟตรงจุดนี้นะครับจะไล่มาจนถึงค่า C นะครับ เบื้องต้นนะครับไล่ขานี้ก่อนครับนี่ครับข้ามสะพานไฟมาตรงจุดนี้นั้นกันนะ ผมจะซูมเข้าไปนิดนึงนะครับนี่ครับ ตรงจุดนี้นะครับวิ่งมาถึงนี้ฟิวส์ตัวนี้ขาดแล้วนะครับเนี่ยมันก็จะโยงมาตรงจุดนี้นะตรงจุดนี้เป็นอะไรก็เป็น ชุดตัวหน่วงเหนี่ยวนำกระแสไฟเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดมันผ่านมันก็จะข้ามมาตรงจุดนี้นะเพื่อนครับนี่ครับแต่ก็ไม่น่าขาดนะตัวนี้ครับไม่น่าขาดนะครับเนี่ย เพื่อนอาจจะมองไม่เห็นมิเตอร์นะผมวัดให้ดูก่อนนะครับนะครับไม่ขาดนะครับ ตอนนี้ <coughs> ไฟมาถึงตรงนี้แล้วนะเพื่อนครับ มาถึงตรงจุดนี้แล้วนะครับก็ ถึงจะผ่านตัวไหน NEC นะครับนี่ครับ ถึงจะเอาตัว NEC คร่อมจาก NEC นี่คือมันจะ คร่อมระหว่างสายไฟ2ขั้วนะเห็นไหมเขาก็จะมา2ตรงนี้นะครับเห็นไหมนี่คือไฟสายหนึ่งนะครับแล้ว NEC มาตรงจุดนี้นะครับ นอกจาก NEC แล้ว เจ้าตัวขานี้ก็ยังคร่อมมาตรงถึงจุดนี้ คร่อมมาโดย ไอตัววาริสเตอร์ด้วยนะครับเพื่อนครับ <coughs> วาริสเตอร์นี่คร่อมมาตรงจุดนี้นั่นเพื่อนนะ <coughs> เห็นวาริสเตอร์ไหมครับ สีน้ำเงินนี่ครับนี่ครับ คร่อมจาก ไฟเส้นหนึ่งมาตรงนี้นะครับส่วนเจ้าตัว NEC คร่อมจากขาไฟหนึ่งมาตรงจุดนี้นะครับ ทีนี้มาดูค่าตัว CX นะครับ นี่ครับสีเหลืองๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับก็ CX ก็คร่อมมาเหมือนกันนะครับตรงจุดนี้นะครับนี่ครับ จุดนี้มาตรงจุดนี้นะ ระหว่าง ตรงกลางระหว่าง CX ก็จะมีตัว ค่า R ชนิด SMD นะครับตรงช่วงนี้นะครับนี่ครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นโยงใยกันมานี่คือเป็นชุดกรองกระแสเท่านั้นเลยนะครับกรองกระแสกรองแรงดันกรอง เกี่ยวกับไฟเกินไฟกระชากนะครับ กระบวนการทำงานทั้งหมดของเขาอยู่ตรงจุดนี้นะครับ นี่กันแบบ ก็ผ่านตัวชุดกรองอะไรต่างๆนะครับ ทั้งตัวป้องกันไฟเกินไฟกระชากอะไรต่างๆนานาครับ ก็จะมาบรรจบอยู่ตรงจุดนี้นะเพื่อนครับ เนี่ยบรรจบตรงจุดนี้นะครับ นะ ก็ตัวนี้ก็ถือว่าการออกแบบเขาค่อนข้างที่จะดีนะครับเนี่ยครับก็จะมีตัวเหนี่ยวนำอีกตัวหนึ่งนะครับ ตรงจุดนี้นะ4ตัวนะครับ พวกนี้ไม่ค่อยเสียนะครับ ตัวเหนี่ยวนำพวกนี้ไม่ค่อยเสียนะครับ นี่ครับ นี่ครับสะพานไฟวิ่งผ่านมานะครับ สะพานไฟวิ่งผ่านมาถึงจุดนี้แล้วนั้นเพื่อนนะครับ ตั้งแต่ไฟเข้านะครับ ย้อนมาตรงนี้ อันนี้ขาดนะครับ แล้วก็ย้อนมา NTC กอง มาวาริสเตอร์ CX ตอนนี้เราวัดมันมาถึงนี่แล้วครับนะครับ ทีนี้ก็เหลือแค่ตรง ตัวไดโอด bridge นะครับ4ตัวนะครับ ไดโอด bridge นะครับ <coughs> ดูลักษณะอย่างนี้นะเพื่อนนะ เห็นไหมเห็นเป็นแง่งลงตัดลงฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นบวกนะเพื่อนนะ ความหน้าขึ้นมาตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือบวกนะเพื่อนครับ ก็มาวัดชุดไดโอด bridge นะครับ คู่บวกนะเพื่อนครับ ก็ดูที่มิเตอร์นะครับ508นะครับ สลับต้องไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ขึ้นนะครับ เพื่อนเห็นครับว่ามันขึ้นครับ นี่ครับไดโอด bridge เขาเสียนะครับขาบวกเสียแล้วนะครับ อันนี้บวกไป AC ฝั่งหนึ่งนะครับบวกไป AC อีกฝั่งหนึ่งครับรั่วเลยครับ เต็มๆเลยนะครับนะครับ นะครับรั่วนะครับ อันนี้นี่ดูขาลบนะขาลบมาฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับ ขาลบฝั่งนี้สลับ จะต้องไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ก็ขึ้นครับ เห็นไหมครับ มาดูฝั่ง AC ฝั่งนี้นะครับรั่วเหมือนกันครับนะครับรั่วทั้งขาบวกขาลบเลยนะเพื่อนครับ ฉะนั้น ไดโอดไปแล้วนะครับ ตัวหนึ่งนะ ทีนี้ พอไดโอดมันเสียนะเพื่อนครับ แรงดันไฟที่มันปล่อยผิดไปนะเพื่อนครับ เห็นไหมครับ เพื่อนดูบอร์ดตรงนี้นะ เห็นไหมบอร์ดเส้นใหญ่ๆนะ เดี๋ยวรอแป๊บนะครับ ชัดแล้วนะครับ บอร์ดช่วงนี้นะครับ เริ่มจะไหม้นะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเริ่มจะมีรอยไหม้นะครับ เพราะว่ามันผ่านไปตรงจุดนี้แล้วนะเพื่อนครับผ่านไปตรงจุดนี้นะครับ ไล่มาเนี่ยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อีกเส้นหนึ่งก็วิ่งมาเนี่ยแหละครับทำไมตัวค่า R พวกนี้ถึงได้เสียหมดนะครับ เพราะว่ามันเป็นไฟบ้าน 220อะ รั่วลงมาถึงจุดนี้นะเพื่อนครับนี่ครับ ถูกการตัดการทำงานในช่วงนี้นะครับนี่ครับ ไหม้นะครับ ต้านทานไม่ไหวนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ เสียไปนะครับ นะค่าเบอร์อะไรต่างๆเขา ก็ดีครับเขามีก็ยังมีย้ำบอกนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ มีเล็กๆเล็กๆบอก เอาละครับ <coughs> ค่า R ตัวนี้เดี๋ยวหามาแทนนะครับ เอาเป็น ไม่เป็นชนิด SMD ก็ได้ครับเพื่อนครับ เราก็ดูค่าแล้วก็เอามาใส่แทนนะครับ เดี๋ยวนะผมจะดูเพราะว่าขานี้เขาวิ่งมาสองฝั่งนะครับมาฝั่งแยกมาฝั่งนี้นะครับ แยกมาฝั่งนี้ก็คือ ถ้าเกิดมันผ่านนะค่า R ผ่านมันก็จะมี ตัว C ชนิดหนึ่งนะครับสีเขียวๆตรงอยู่ข้างในนะก็เห็นไหม เห็นสีเขียวไหมนี่ครับสีเขียวๆตรงนี้ครับนี่ครับนี่ครับนี่เป็น C นะ ก็กรองแรงดันไฟจากตัว C ชนิด SMD เมื่อกี้แล้วครับตัวที่ไหม้เนี่ยนะครับ C ตัวนี้ก็จะกรองอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ โอ้ไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับเพื่อนครับ นะครับ ก็ลืมบอกเพื่อนๆไปครับ จริงๆ2ตัวนี้มันเป็น C 400 โวลต์นะครับเพื่อนครับ C 2 C 400 โวลต์ครับ เมื่อได้รับไฟที่ไม่ใช่เป็นไฟ DC ครับมันก็ปล่อยไฟผิดออกไปนะครับทำให้ตัวค่า R ตัวนี้เสียนะโทษทีครับข้าม C 400 โวลต์ไปนะครับ C 400 โวลต์ตัวใหญ่ตัวนี้นะครับเพื่อนครับขาเขาขึ้นอยู่ตรงจุดนี้นะนี่ครับนี่ครับ ดู C 400 โวลต์นิดหนึ่งนะครับว่า120 ไมโครฟาราดเสียหรือเปล่านะครับเพื่อนครับ ก็วัด ไปนะครับ เพื่อนดูนะครับ มิเตอร์ผมรู้สึกจะฐานอ่อนนิดนึงนะครับ มาดูครับ ว่า C 400 โวลต์ไปไหมนะครับ ที่แน่มี2ตัวแล้วครับที่ไป151 53 ไมโครฟาราดครับ ก็ตัวนี้นะครับ ชุดไดโอดตัวนี้เป็นรุ่นของQB GB นะครับ GBJ 208นะครับเพื่อนครับ ตัวนี้นั่นเพื่อนครับ ก็ไปหามาเปลี่ยนนะครับ ชนิดของฟิวส์ก็ตามนี้เลยนะครับ จริงๆใส่ตัวไหนก็ได้ครับเพื่อนครับตัวนี้นะครับอันนี้ก็จะเขียนไว้ประมาณสัก15 แอมป์250 โวลต์นะครับ นี่ครับ เพื่อนเอาตัวไหนมาใส่ได้นะ ผมจะลองเอาฟิวส์ของเจ้าตัว เนี่ยอันนี้เป็นชุดอะแดปเตอร์19 โวลต์นะครับเขามีขนาดฟิวส์ที่ พอกันนะนี่ครับเพื่อนครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ15 โวลต์250นะครับ หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นฟิวส์หลอดแก้วก็ได้ครับแต่ฟิวส์หลอดแก้วเวลามันช็อตมันจะ แตกนะจะไม่ตัดแบบนี้นะเพื่อนครับ ตัวนี้นะครับไฟมาถึงตรงชุดจุดนี้แล้วนะเพื่อนนะ มาถึงชุดจุดนี้แล้วครับ ตัวอื่นไม่ได้มีปัญหานะครับถึงตัว C เรามาถึงชนิดตัวนี้นะครับ สิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนก็จะมี3อย่างนะครับก็จะเป็น C ชนิด SMD นั่นเพื่อนครับค่าเหมือนกันอยู่3ตัว ไม่แน่ใจว่าตัวที่4เหมือนกันหรือเปล่านะเพื่อนครับนะครับ ก็2อย่างแล้วนะครับที่บอกเพื่อนๆไปนะครับ ส่วนเจ้าตัว C ชนิด SMD นะครับ1 2 3เนี่ยที่ผมดูรหัสนะครับที่ยังพอมองเห็นได้นะก็จะเป็นเบอร์104นะครับ ยกเว้นตัวสุดท้ายนะครับน่าจะเป็นเบอร์305นะครับตัวนี้นะครับ เบอร์สุดท้ายเนี่ยนะ ทั้งนี้ทั้งนั้น อะแดปเตอร์แต่ละรุ่นมันก็จะใช้ อุปกรณ์ที่ต่างกันไปนะเพื่อนนะยกเว้นว่าเป็นรุ่นเดียวกันแบบเดียวกันอย่างเงี้ยนะเพื่อนนะบางคนบางท่าน เห็นผมบอก ตัว ไดโอดบิดเบอร์นี้ก็ไปซื้อเบอร์นี้มาใส่ไม่ใช่นะครับเพื่อนครับเพื่อนต้องดูนะครับ ตัวนี้มันเป็น15โวลต์นะครับ4แอมป์นะเพื่อนครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่คืออาการเสียเบื้องต้นนะครับผมจะต้องไล่เปลี่ยน ตัวที่มันเสียก่อนนะครับ แล้วค่อยมาลองกันครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราก่อนที่จะ ไปลองเดี๋ยวผมจะพามาวัดเจ้าตัว MOSFET ตัวนี้ก่อนครับจะวัดดีเสียคาไอที่บอร์ดเลยนะครับดีเสียก็ขา1ขา2นะครับเพื่อนครับ จะให้ดีถอดวัดนั่นเพื่อนครับอันนี้ผมจะยังไม่ถอดนะเพราะว่า มันเสียแค่ตรงจุดนี้นะครับไม่รู้ว่าตัว MOSFET ได้จะ3ขาตรงจุดนี้นะเพื่อนนะเห็นไหมครับที่อยู่ในซิงค์เนี่ยนะครับเราก็ไล่มาตรงจุดนี้นะครับหันหน้าเข้ามาหาเรา เห็นไหมหันหน้าเข้ามาหาเราค่อมไปขาหนึ่ง ขาหนึ่งกับขาสองขาสามนะครับก็วัดไปครับ เช็คดีเสียธรรมดานะเพื่อนนะมันไม่ได้100%นะครับ มันเป็นการวัดดีเสียธรรมดานะเพื่อนนะ ครับ วัดอย่างนี้มัน เพื่อให้มันรู้นะครับเนี่ย ให้เพื่อนๆดูนะครับ มันจะพูดง่ายๆมันจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับอันนี้คือดีเสียธรรมดานะจะให้ชัวร์ถอดวัดนะครับ อันนี้ผมจิกลงไปนะครับอันนี้ไม่ขึ้นนะครับ อันนี้นะครับ จิกไว้ก็ไม่ขึ้นนะครับ อ้าวผมโทษทีไม่ได้ปรับไปที่ย่านวัด ไดโอดนะครับเพราะว่าตัวนี้ยังปรับอยู่ที่ไมโครฟารัดเมื่อกี้นะครับ เกือบไปแล้วนะครับ ถูกต้องไหม อ๋อเดี๋ยวนะ อันนี้ยังค้างอยู่ที่ไมโครฟารัดอยู่ ไม่ได้เปลี่ยนฐานนะครับ ได้แล้วครับ มาดูกันครับทีนี้ ขึ้นอยู่นะครับ19จุดนะครับดูฝั่งนี้ขึ้นเหมือนกันครับแสดงว่าตัวนี้รั่วนะครับ เดี๋ยวจะถอดผมจะถอดมาเช็คอีกทีหนึ่งนะครับแต่เบื้องต้นตัวนี้คือไม่ดีแล้วนะครับแค่นี้ก็รู้แล้วว่ามันไม่ดีนะครับ เอาละครับ4อย่างนะครับสำหรับอะแดปเตอร์ตัวนี้นะเสียถึง4อย่างนะครับนี่ครับ ตัวอื่นก็ไม่น่าเสียนะผมจะวัดรอบนอกนะเพราะว่าการอ่านค่า C ชนิด SMD ก็ยังติดเพื่อนๆไว้อยู่นะครับเดี๋ยวเป็น คลิปหน้านะแต่ผมตอนนี้ผมพยายามรวบรวมให้มันครบทุกเบอร์นะเพื่อนครับเพราะว่ามันขี้เกียจมาวาดแล้วก็มาเขียนให้เพื่อนดูนะอยากจะให้เพื่อนเห็นแบบว่าเบอร์จริงๆแบบนี้นะครับแล้วก็มา อ่านค่ากันว่าอะไรเป็นอะไรนะเกิดเพื่อนๆเจอแบบนี้ไงมันเสียเฉพาะ C ชนิด SMD แบบนี้เพื่อนก็สามารถที่จะมาเปลี่ยนได้หรือว่าใช้ตัวไหนมาแทนได้นะครับ เบื้องต้นผมก็จะเปลี่ยนก่อนครับเดี๋ยวมาลองกันครับว่ามันจะเป็นไปตามสมมติฐานที่เรา เช็คทีละทีละตัวที่เราเจอหรือเปล่าครับ เอาละครับเพื่อนครับตอนนี้ผมก็ เปลี่ยนทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนครับ ตามที่ผมแจ้งไปนะครับ ทีนี้ ในส่วนของ output นี้ผมก็จะเชื่อมสายตัวนี้ออกมาเลยนะครับเพื่อนครับนี่คือสายเก่าของเขานะครับเนี่ยเป็นสายเก่าที่เขาทำไว้นะครับ เป็นลักษณะนี้นะที่เขาตัดออกนะครับ เพื่อที่จะมาวัดในส่วนของ output ตรงจุดนี้เลยนะครับ จะได้ไม่อันตรายนะวัดตรงจุดนี้เกิดมี การช็อตหรือว่า มันเกินความคาดหมายที่เราลองนะครับนะ ก็จะเชื่อมสายออกมาในลักษณะนี้ครับบวกลบมีที่บอร์ดอยู่แล้วนะ ก็ body เก่าของลูกค้าก็แตกด้วยนะครับ นะครับ แตกเสียหายนะครับ ก็ผมจะเปลี่ยน body ใหม่ให้ด้วยนะครับเพื่อนครับก็จะโมใส่ body เป็นของอะแดปเตอร์โซนี่ตัวนี้นะครับเพื่อนครับ ก็จะเป็นอยู่ข้างในประมาณนี้นะครับ นะครับ ตัวนี้จะเสียบได้ไหม ต้องแปลงตรงจุดนี้มาใส่ตรงนี้ก่อนนะเพื่อนครับ แล้วก็ค่อยต่อสายออกไปนะครับ อันนี้ครับเพื่อนครับก็ ต้องเปลี่ยน body ใหม่นะครับ แล้วก็ต้องเปลี่ยนช่องหาตัวเสียบใหม่ด้วยครับเพื่อนๆมองอย่างนี้เห็นไหม เหมือนสวยงามนะพอผมแกะมาเนี่ยนะครับ มันเกิดการช็อตตรงจุดนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยไหม้ลงมาตรงจุดนี้นะ ถ้าเกิดไม่เปลี่ยนนะครับ มันก็จะโดนความร้อนแล้วก็จะเสียได้นะเพื่อนนะเพราะว่าตัวนี้ น่าจะเกิดจากการที่ใช้งานหนักพอสมควรนะเพื่อนครับเห็นไหมครับ ตัวนี้มันโยกครับนี่ครับนี่ครับนะครับ เนี่ยตัวนี้โยกนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับเพราะว่าพลาสติกที่หลอมขั้วตรงนี้ไว้นะครับ มันเสียนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ เนี่ยเลยต้องเสียเวลามาหาตัวนี้ใหม่นะครับ เปลี่ยนบล็อกใหม่อีกนะครับ ซ่อมบอร์ดอีกนะครับ ลองปิดดูก่อนว่ามัน โอเคไหมครับ นี่ครับก็ยังโชคดีที่ผมเก็บบล็อกไว้นะครับบล็อกของ เป็นอะแดปเตอร์โซนี่นะครับ เข้ากันได้แล้วฝั่งนี้ เดี๋ยวเหลือช่วงสายนะครับ ช่วงสายนี้เดี๋ยวต้องแปลงจุดนี้ให้เข้ากันให้ลงร่องนะครับ แล้วก็ต้องทำไฟสถานะขึ้นมาตรงโชว์ตรงจุดนี้นะครับเพื่อนๆตรงจุดนี้นะ ตัวนั้นมันเป็น นอกประเด็นนะเพื่อนนะเดี๋ยวเรามาลองกันก่อนครับว่ามันผ่านหรือเปล่านะครับ ตอนเนี้ย สายเขาอยู่ไหนแล้วล่ะ อันนี้ครับก็ เดี๋ยวจะเสียบไฟแล้วครับเพื่อนครับ ตอนนี้ นะครับ ผมจะปิดไว้ก่อนนะครับเพราะเสียบไฟก่อนนะครับเผื่ออุบัติเหตุอะไรนะหนึ่งสองสาม ปั๊บเสียบแล้วครับ ก็เปลี่ยนกี่อย่างสี่อย่างเนาะนะครับ ติดแล้วครับไฟติดแล้วนะ ปิดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวที่มาวัดแรงดันไฟที่ออกนะครับ ตอนนี้ผมตั้งมาที่ DC 20 โวลต์นะครับเพื่อนครับ ก็เสียบบวกในนะครับเขาบวกในนะครับ ก็เสียบเข้าไปข้างในครับเป็นบวกในครับจิ้มขั้วนอกครับ มาแล้วเพื่อนครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ก็เดี๋ยวพัดลมมาลองนิดหนึ่งครับ ซ่อมแล้ววัดไฟออกมาแล้วว่า พัดลมหมุนหรือเปล่านะครับ นี่ครับนะครับ หมุนนะครับ ครับ โอเคก็ถือว่าผ่านนะครับ ทีนี้ผมก็จะเก็บรายละเอียดตรงสายแล้วก็จะต่อไฟขึ้นมาตรงจุดนี้ให้ลูกค้าดูสถานะ นะครับเพราะว่าบล็อกมันเปลี่ยนไปนะครับเดิมทีบล็อกเก่าของเขามันจะมี เขาเรียกว่าอะไรมันจะมีขั้วไฟที่มันออก สถานะออกตรงจุดนี้เห็นไหม ไฟจะเข้ามาตรงจุดนี้พอดีนะครับ แต่เหมือนว่า ตัวเสียบอีกฝั่งหนึ่งมันแตกนะเพื่อนครับ เพราะอย่างนี้ตัวนี้ไม่มีไฟแสดงสถานะแล้วลูกค้าก็จะมองไม่รู้ว่ามันมีไฟหรือเปล่านะครับสิ่งที่จะทำต่อไปก็คือเจาะไฟออกมาแล้วก็ทำขั้วให้มัน ให้ปิดสนิทนะครับ อันนี้ครับเพื่อนๆครับก็ตอนนี้ผมก็แปลงเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวแค่ติดกาวนะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ เดิมที ตัวนี้มันติดที่บอร์ดนะผมก็เอาขึ้นมาในลักษณะนี้นะเพื่อนครับนะครับ ขั้วไฟก็ ไปหาจากอะแดปเตอร์ตัวอื่นครับมาใส่นะครับก็สวยงามนะครับ อันนี้คือ15โวลต์นะครับแต่ใช้เป็นบล็อกของ19โวลต์นะครับเพื่อนครับแต่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น15โวลต์ให้ลูกค้านะครับ นะครับ ก็สวยงามมากสายที่มันใหญ่กว่าก็แปลงเรียบร้อยครับอาจจะ ยังไม่เรียบร้อยดีสัก 100% นะครับ เดี๋ยวจะมาจบ เคสกันนะครับเพื่อนครับมาลองก่อนจะส่งมอบงานนะครับเสียบก็จะเห็นสถานะของไฟขึ้นมาชัดเจนนะครับ มาลองดูแรงดันไฟที่ออกนะครับก็ แรงดันไฟ15โวลต์นะครับ อันนี้คือพร้อมใช้งานจริงแล้วนะครับพร้อมจะส่งมอบแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ บวกในนะครับ ลบนอกนะครับ ออก 16.1 นะครับถือว่าโอเคนะครับ พร้อมส่งมอบครับ ก็ลองทำตามนะครับเพื่อนครับสำหรับการตรวจเช็คซ่อมอะแดปเตอร์ครับ15โวลต์4แอมป์นะครับเพื่อนครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอยากจะส่งซ่อมอะไรก็ทักกันมาที่ไลน์นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ